ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กับวันอังคารที่ 26 นะครับมีนาคม 2567 นะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่ 07 ต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเอาก่อนสิเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันจันทร์เมื่อคืนนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 67 ครับลาวพัฒนาออก 768 258 ครับเลขล่างก็ออก 82 เนาะพี่น้องเนาะ ออกตัวเก่าคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขล่างดีแต่ว่าเป็นตัวกลับ งวดก่อนออก 28 ครับมื้อนี้มาออกคืนนี้ออก 82 ส่วนเลขบน 58 ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ไปใส่มาใส่เลย ครับแต่ว่าก็ยังมีผู้ถือหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะนะครับปู่ 07 พี่น้อง เห็นบ่ครับ วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 พี่น้อง 56 57 58 เข้าตรงๆนะพี่น้อง ปู่ 07 นะครับ ครับงวดนี้ปู่ก็ได้ส่งมาให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะกับปู่ 07 นะครับ ครับก็สิเป็นวันพุธนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่07นะครับ จับในโทรศัพท์กันนะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งลูด6กับ7พี่น้อง เรียกว่าจับคู่ปูจับคู่มาถาเบิง <laughs> ครับ หยับกล่องจังหน่อยก่อน ครับปูจับคู่ใหม่มี9 9 5 7 5 0 5นะครับ96 76 06นะครับ ครับแค่นี้6หางที่ว่ามีตัว เดี๋ยว5 5 2 3อ๋อนี่นะ5 2ตัวเดียวพี่น้องเลข3ตัว <laughs> ครับ ครับมีแค่นี้พี่น้อง พ่อแต้มก็ใช้เบิ่งนะครับเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนา27มีนาคม67บนล่าง6กับ7จับคู่95 75 05 96 76 06 ปู่07เนาะฮะเนาะครับเนาะ523ข้างล่างเห็นบ่ครับ <laughs> เอาซับนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันแดดไหลพี่น้องแดดไหลกะ กล้อง มันฮ้อนนะครับ เลยบ่ชัดปานใด ครับ เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธก็คือมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่27มีนาคม2567ลาวพัฒนาปู่07ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7เนาะพี่น้อง ครับแต่ว่าจับคู่มี95 75 05 96 76 06เอามักตัวใดก็ชอบตัวใดก็พิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำก็ดีคือกันเด้อพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม